สุขสันต์ปีใหม่นะครับถ้าคลิปนี้น่าจะลงช่วงปีใหม่นะครับตอนนี้ผมมาถึงโรงเรียนวัดกลางนะครับ ห้องเรียนขอบฟ้ากว้างนะครับ วันนี้เราจะมาจัดงานกันนะครับ ก็เจอน้องๆใหม่ ๆ แล้วก็เจอเพื่อนๆ ตอนนี้รุ่นน้องๆผมก็ตอนนี้เขากำลังแข่งขันเป่าลูกโป่งเพื่อเล่นกิจกรรมนะครับของห้องเรียน แล้วก็มีผู้ปกครองที่กับน้องๆเพิ่งเข้ามานะครับเตรียมงานกัน รู้สึกว่าน้องดีใจกันมากครับที่ได้เล่นกิจกรรมด้วยกันครับ ตอนนี้เกมที่น้องเล่นคือเป่าลูกโป่งให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็จะไปผูกตรงขาเพื่อมาระเบิดลูกโป่งนะครับ ต่อไปเกมต่อไปนะครับ น้องๆก็มาเต้นกันนะครับ เต้นแข่งกันนะครับ มีลีลาน้องๆห้องเด็กพิเศษนะครับ ตอนนี้รุ่นพี่ผมไปเต้นแล้วนะครับ ถัดมาจากที่พี่ผมเต้นเสร็จนะครับเราก็ถึงเวลาจับฉลากนะครับ ก็คือตอนนี้เด็กๆก็ได้ตุ๊กตาก่อนเลือกตุ๊กตานะครับท่านผู้ชม น้องๆก็ได้ตุ๊กตาทีละตัวนะครับ น้องก็ดีใจมาก มีแมวร้องไห้ด้วย อาจารย์รุ่นเก่าๆก็กลับมานะครับ แล้วก็ถึงเวลาน้องๆทุกคนมาจับของขวัญนะครับ รีวิวอาหารให้หน่อย
นะคะ
ครับ
ให้สามตรงนี้ เอาสอนนะคะ ค่ะ ยาก็พอ
เนี่ย
นี่แต่ไม่มีเม็ดแตงโมนะคะ ไม่ชอบไม่มีเม็ดแตงโมไม่เอา โอเคแค่นี้ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สุขสันต์ปีใหม่นะครับทุกคน
กินไหม